สมองฉันแม้เจียนจะใกล้ตาย ก็ยังคงเตือนว่าอย่าห่วงเธอ แต่กลับเป็นใจฉันเอง ที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือ กลับเป็นใจฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Silly Fools ครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนชาว Mr.FOX มาร่วมสนุกกันนะครับ ในวันที่
31 ตุลาคมนี้นะครับ
ในทีมงานอะไรครับพี่หลัง
Halloween Party ครับ
ไปเจอกันนะครับที่
แต่งผีมาเลย
แล้วก็มีสาวๆนมโตเยอะแยะ แล้วมี dj ด้วยนะครับ แล้วก็
ผมจะแต่งเป็นผีอาจุ่ม
พี่จูครับโอ้ได้ครับ มาเจอกันนะครับที่ Mr.FOX ทาวน์อินทาวน์ครับ แล้วพบกันครับ 31 ตุลาคมนี้ครับ สวัสดีครับ
เธอ แต่กลับเป็นใจฉันเอง ที่มันไม่ยอมจะปล่อยมือ กลับเป็นใจฉันเอง